ขอต้อนรับเข้าสู่เป็นกลาง Channel จูดี้ดราม่าแต่เช้ากลายเป็นเรื่องจนได้กับรายการมวยของ Matchroom Boxing Focus ดราม่าเกิดขึ้นกับคู่มวยไฟต์สำคัญตัดเชือกในรุ่นไลท์มิดเดิลเวทของ WBA ระหว่างอิสโรอิล มาดริมอฟ กับอีริค วอล์กเกอร์ โดยการชกของคู่นี้ดำเนินไปเป็นปกติในช่วงแรกดูจะเป็นทางมาดิมอฟที่ทำได้ดีกว่า แต่ต่อมาดราม่าดันแตกในยกที่ 9 เมื่อกำลังต่อยกันอย่างออกรสออกชาติ เจ้ามาดิมอฟเดินหน้าหวังจะเก็บวอลเกอร์ให้เบ็ดเสร็จภายในยกนี้ ยิงหมัดใส่ทั้งซ้ายขวา แต่มีจังหวะหนึ่งที่คู่ต่อสู้ถอย เขาก็โถมตัวตวัดหมัดซ้ายตามน้ำได้ผลเหมือนจับวาง โดนเข้าเต็มๆเจ้าวอลเกอร์ร่วงขมำเกือบตกเวทีขานเป็นคนสีขาดูเหมือนว่าจะจบเกม แต่กรรมการกลับไม่เล่นด้วย กลับมองตรงกันข้ามและปฏิเสธโดยให้เหตุผลว่านี่ไม่ใช่การโดนโจมตีจากกำปั้นของมาดิมอฟ แต่เห็นเป็นแรงปะทะจากหัวไหล่ที่พุ่งชนอย่างจัง จึงทำให้คู่ต่อสู้เกิดอาการแบบนั้น ถึงกับทำให้แต่ละคนงงไปตามๆกัน เกมทำท่าจะจบในยกนี้ หากกรรมการไม่ได้ตาถั่วมองจากภาพช้าจะเห็นได้ชัดว่าวอลเกอร์เจอเข้ากับกำปั้นจังๆล้วนๆ จึงทำให้เกิดอาการก้นเตี้ยหมดสภาพ แถมในยกนี้กรรมการท่านแสนใจดีให้สิทธิ์วอลเกอร์พักเรียกสติสตางค์กลับมาถึง 5 นาทีแล้วค่อยให้ชกต่อ แต่ที่สุดเขาก็ต้องยอมรับสารภาพบาปหมดสภาพเมื่อโดนนับจริง เจอเข้ากับพายุกำปั้นของมาดิมอฟในยกที่ 12 แม้จะผ่านพ้นมาได้แต่ก็พ่ายคะแนนไปอย่างเอกฉันท์ขาดลอยจบเฮ 116-111 116-110 และ 116-110 ครับ